วันนี้เครื่องเขาเยอะหมดเลย มีปลาทู2แบบให้เห็นด้วย เวลาซอยที่จะทำยำเนี่ยก็อยากจะให้ซอยเขาแบบบางที่สุดนะครับ นี่ครับปลาทูแล้วก็ชุบไข่บางๆเนาะเอาละครับ น้ำมันเราขึ้นควันแล้ว แสดงว่าเนื้อปลาเราเริ่มที่จะเหลืองแล้ว เค็มไม่ต้องนำนะครับ เปรี้ยวหวานใส่ลงไปครับ หอมมากหอมมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการยอดเชฟไทยนะครับ 10 โมงเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ เสาร์ผ่านไปแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ครับ เรียกว่าทุกๆ ครั้งที่เจอกันก็จะมีรายการอาหาร มีวิธีการทำแล้วก็มีเทคนิคต่างๆ มาฝากท่านผู้ชมตลอดเวลาเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เครื่องเขาเยอะหมดเลย มีปลาทู2แบบให้เห็นด้วย เราจะมีตะไคร้ เราเป็นยำตะไคร้กับปลาทูมัน ฟังแล้ว น่าอร่อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปถึงเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้มาพบกันตลอดกดกระดุงกระดิ่งอะไรก็กดไป เราจะได้เตือนกันให้รู้ว่าเรามาแล้วนะครับมาดูปลาทูก่อนเลย เราจะใช้ปลาทูตัวนี้คือปลาทูมันนะครับปลาทูมันปลาทูหอมคือตัวนี้ นะดังนั้นปลาทูมันเนี่ยก็คือปลาทูที่หมักเค็มได้วันหรือ2วันอย่างนั้นนะครับเราเรียกปลาทูมัน แต่ถ้าปลาทูหอมเนี่ยหมักเกิน15วัน ส่วนปลาทูหอมเนี่ย ชื่อดีนะชื่อปลาทูหอมแต่เอาจริงๆนี่หอมมากนะเป็นปลาทูมันเค็มแล้วก็มันกลิ่นดีจริงๆนะมันจะหอมมากๆในเมื่อเวลาเราทอดนะครับเดี๋ยวมาดูเนี่ยปลาทูมันปลาทูหอมเราเก็บไว้ก่อนเพราะกลัวมันเค็มมากครับเอาค่ะปลาทูเสร็จเรียบร้อยก็จะมาดูตะไคร้กันครับนี่ตะไคร้อย่างที่บอกเป็นประจำเลยว่า เราเลือกตะไคร้ ที่ มีสีม่วงนะครับตะไคร้ที่มีสีม่วงคือตะไคร้บ้านนี่เห็นไหมครับดังนั้นสีม่วงแบบนี้เนี่ยเป็นตะไคร้ที่เราเอามายำแล้วอร่อยมากๆนะครับเดี๋ยวเราต้องซอยบางๆเพราะฉะนั้นเรามาซอยตะไคร้กันก่อนยำตะไคร้ก็ต้องใช้ตะไคร้เยอะหน่อยนะครับ ตัดหัวหน่อยเลยตัดหัวอย่างนี้จริงๆบ้านเรานี่มันถูกนะตะไคร้เนี่ยผมปลูกเองเห็นไหมความเป็นสีม่วงของเขาเห็นไหมครับสวยมากตะไคร้ขาวไม่ใช่ตะไคร้ที่ใช้ทำยำได้ดีนะครับทำพริกแกงอร่อย แต่ยำใช้ตะไคร้ม่วงๆแบบนี้ ดีกว่าครับ ตะไคร้เวลาถูกซอยนานๆเนี่ยเราจะต้องหยอดน้ำมะนาวซะหน่อยก็ได้กันดำกันดำเวลาซอยที่จะทำยำเนี่ย ก็อยากจะให้ซอยเขาแบบบางที่สุดนะครับเพราะเคี้ยวจะได้ไม่ได้ ติด ฟันหรือใช้แรงเคี้ยวตะไคร้เยอะนะครับ ไม่รู้ว่าเวลาซอยๆแล้วไม่รู้เล็บหรือตะไคร้ก็ไม่รู้นะ คนที่ใช้มีดยังไม่ชำนาญก็ระวังแล้วกันนะครับ ถ้าใครคิดว่าตะไคร้ซอยทีละต้นสะดวกกว่าก็ทีละต้นนะครับ ต้องบอกว่า เวลาซอยเนี่ยต้องตั้งนิ้วดีๆแล้วแผ่นมีดจะต้องติดอยู่กับข้อนิ้วอย่าติดอยู่กับเล็บจะทำอย่างนี้ ถ้าดูที่นิ้วทำอย่างนี้เนี่ยแล้วซอยแล้วก็ห่างจากนิ้วโดยที่นิ้วไม่ได้ control มีดเนี่ย นิ้วจับเนี่ยไม่ได้ control มีดนะแต่ว่านิ้วที่จับตะไคร้เนี่ยเป็นตัว control ที่ไม่ให้มีดโดนเล็บนะเวลา control ก็คือใช้ข้อบน ข้อแรกของนิ้วชี้เป็นตัวตั้ง แล้วก็เอาเล็บหุบไปข้างในแล้วเอาแผ่นมีดเนี่ยแผ่นใบมีดแตะอยู่กับข้อแรกของนิ้วชี้ที่เรากั้นเอาไว้ นะครับแล้วก็ลงซอย อันนั้นมันก็จะไม่โดนเล็บ แต่ถ้าวางอย่างนี้ แล้วใช้ตัวนี้ control อย่างเดียวอย่างนี้ห่างๆอย่างนี้แป๊บเดียวพลาสเตอร์ ไม่สำคัญคือ ตากับมีดเนี่ยต้องไปด้วยกันได้แล้วเราประมาณนี้ครับตะไคร้ โอเคไหม หอมแดงครับ เราก็ซอยหอมแดงบางเหมือนกันนะครับ ซอยตามยาวนะครับ ตามยาวคือ บนยอดมาที่รากไม่ใช่ตามขวาง มัวแต่ซอยจริงๆต้องทอดปลาทูไปด้วยนะ ถ้าทำงานเป็นนะเพราะงั้นเราเริ่มจะต้องทำงานเป็นแล้วกันเราก็จะต้องทอดปลาทู <laughs> โอเค เราทอดปลาทู โดยการ นี่ โดยการใช้ไข่หน่อยครับ อย่างบอกว่าปลาทูเนี่ยปลาทูหอมใช่ไหมครับก็ใส่ไข่ยิ่งหอมหนักลงไปอีก นะ ผมอย่างนี้ เดี๋ยวน้ำมันร้อนปุ๊บเราเอาแตะไข่ลงทอดครับเราน้ำมันแป๊บหนึ่งมีหลายคนถามนะบอกพอกินเสร็จแล้วกินอาหารเสร็จแล้วบอกว่าทำไมถึงทำอาหารแล้ว อร่อย ความจริงแล้วรสชาติที่เรา ชิมเนี่ยมันอยู่กับลิ้นอยู่กับความสัมผัสของรสเราเองเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ชอบเชฟคนไหนอาจจะติดรสมือเขาเรียกรสมือของเชฟคนนั้นๆนะ ก็เป็นไปได้เนาะตะไคร้ได้หอมแดงได้เดี๋ยวผมเอาหอมแดงใส่นี้กัน น้ำมันเราร้อนแล้วผมบั้งปลาเค็มหน่อย อยากจะบั้งปลาเค็มให้เขา แหมพูดถึงปลาเค็มปลาทูมัน นี่อย่างนี้ครับผมบั้งแบบนี้ให้เขาให้ไข่เนี่ยเข้าไปข้างในเนื้อได้ มันจะทำให้ ตัวเนื้อหอมขึ้นนะผมว่านะครับ หนึ่ง ผมบั้งเสร็จแล้วผมเสยมีดนะเสยมีดไปบนกระดูกกลางของตัวปลาอย่างนี้ครับจับปลาแล้วไม่รู้จะไปจับอะไรอีกนะต้องล้างมือก่อนนะโอเคนี่ครับปลาทูแล้วก็ชุบไข่บางๆเนาะเอาไข่ใส่ไปด้วย เรียบร้อยลงทอด หนึ่งตัวแรก ปลามันน่าจะกระทุหน่อยนะเพราะว่า ท้องเขาก็มีไส้มีอะไรอยู่ในนี้อยู่แล้ว โอเคตัวที่สอง ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับเราจะทอดแบบให้เขาค่อยๆเหลืองและหอมนะครับเราก็จะมีพริกจินดาสีแดงเนี่ยอยากจะให้เวลาใครที่จะกินยำเนี่ยเวลาไม่ชอบเผ็ดก็เขี่ยออกได้นะครับต้นหอมผักชีหน่อย ผมใส่พริกเลย ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับเผ็ดน้อยเราก็ใส่เม็ดหนึ่งก็ได้ตามสะดวกเลย ไม่ได้จำกัดครับไม่ได้กำหนดว่าจะต้อง กี่เม็ดที่เป็นสำคัญเอาละ ต้นหอมก็ไม่ต้อง หั่นละเอียดนะครับ แบบนี้ใส่ลงไป เดี๋ยวเรามีปรุงน้ำยำต่างหาก ผักชีก็หยาบๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเวลาโดนน้ำยำเขาก็จะสลบง่าย โอเคนะครับ มะนาว น้ำปลาให้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวปลาเนี่ยเขาหมักเกลือมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีความเค็มอยู่ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาเยอะเกินเนี่ยจะกลายเป็นว่ายำ อร่อยแต่พอคู่กับปลาแล้วก็จะเค็มอย่างเงี้ยครับ ผมเลยหั่นมะนาวไว้เยอะเลยเหมือนก็จะให้เปรี้ยวนำ <laughs> เดี๋ยวต้องชิมนะครับ พริก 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 โอ เค ไฟเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับน้ำปลา บอกว่าจะไม่ใส่น้ำปลาก็ไม่ได้เพราะว่ามัน ของมันหอมมันต้องใส่น้ำปลาทิพรส ต้องใส่นะครับจะได้หอมน้ำยำก็เอาไว้ด้านนอกนะครับค่อยไปค่อยๆเติมเอาเพราะฉะนั้นเราก็ปรุงจากด้านนอกก่อนน้ำตาลทรายครับ มะนาวคั้นมะนาวกันดิบๆเฮ้ยสดๆอย่างนี้ไม่ใช่ดิบๆสดๆอย่างนี้มันหอมนะ มันไม่เหมือนมะนาวที่ถูกคั้นมาไว้ก่อนแล้วนะหรือใช้เครื่องบีบ ใช้2ลูกครึ่งก่อนแล้วก็ชิม ออกหวานเปรี้ยวนะครับออกหวานเปรี้ยวเค็ม ถั่วลิสงที่เราจะต้อง ไม่ใช่ถั่วลิสงโทษหยิบมะพร้าวบอกถั่ว แม่มะพร้าวคั่ว มะพร้าวทึมทึกคั่วนะครับแล้วก็อันนี้ถั่วลิสงคั่วผมบุบหน่อย ที่ใส่ในยำตะไคร้เรานะครับ บุบอย่า ให้เขาเป็นฝุ่นนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเป็นฝุ่นแล้วเนี่ยคือละเอียดจนเป็นฝุ่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะจับกับน้ำยำไม่อร่อยเป็นปึกๆไป นี่โบยำเราก็ใส่นี่เครื่องเราลงไปนี่ครับ เราก็เคล้าดูหน้าตาซะหน่อยก็ได้ครับนี่เคล้าดูหน้าตาซะหน่อย ตะไคร้ล้วนๆแล้วก็ถั่วลิสงครับ เรายังไม่พูดถึงปลาเลยนะครับเดี๋ยวปลาเราเนี่ยจะเอา ปลาของเราเอาเนื้อลงมาเคล้ารวมกันด้วยในนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอปลาเราแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับน้ำมันเราขึ้นควันแล้วแสดงว่าเนื้อปลาเราเริ่มที่จะเหลืองแล้ว ผมก็จะเอาขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราแกะเนื้อหน่อย ขอจานสำเร็จเลยเพราะว่าพร้อมแล้วจานสำเร็จของเรานะ เราก็เอา ตัวที่สวยๆของเราวางไว้ นี่ สองตัวนี้เราก็จะแกะเนื้อนะครับ ระวังก้างให้ดี ก้างปลาที่ทอดเหลืองๆแบบนี้มันก็จะกรอบมากๆเลยนะ กรอบๆแบบนี้แต่เดี๋ยวเรามาเลือกสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งแกะเอาแต่เนื้อก่อนครับ ผมก็จะไม่ยีเนื้อนะจะเป็นเนื้อช้างๆอย่างนี้เลยอันนี้ไม่มีแล้วไม่มีก้าง ไม่ใช่ไม่มีเนื้อนะ จริงๆเศษกรอบๆเหลืองๆเนี่ยนะมันหอมหอม หอมเลยมีไข่นี่ยิ่งทำให้ปลาหอมมากๆเลย เดี๋ยว เอาละ เราได้แบบนี้แล้วอันนี้ของเราไว้เราก็มาเคล้ารวมอย่างนี้ก่อนครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็น้ำยำที่เราปรุง เปรี้ยวหวานเอาไว้นะครับเค็มไม่ต้องนำนะครับเปรี้ยวหวานใส่ลงไปครับเปรี้ยวหวานของเรา เคล้าเลยครับ พอเคล้าทั่วเสร็จแล้ว ชิมครับ เขานะไม่ใช่เรา หอมมากหอมมาก โอ้นี่เลยครับท่านผู้ชมครับยำตะไคร้กับปลาทูมันนะครับซึ่งปลาทูมันเนี่ยอย่างที่บอกครับใช้เวลาดองเกลือเนี่ยวันถึง5วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองมาชิมกันครับว่าจะเป็นยังไง ชิมก่อนครับ นี่มีติดปลาเค็มชิ้นหนึ่ง เคี้ยวไม่อยากกลืนเลย หอมมากๆความเค็มของปลาเนี่ย ต้องดูหน่อยนะครับว่าเราอาจจะให้น้อยหน่อยถ้าต้องการหรือยีให้ละเอียดหน่อยก็ได้นะครับเคล้าไปด้วยกันแต่ตะไคร้กลิ่นเขาพิเศษสุดเลยเขาถึงเรียกภาษาอังกฤษว่า lemongrass คือหญ้ามะนาว lemon ก็คือมะนาวถูกไหมครับมะนาวเหลืองเนี่ยกลิ่นก็คล้ายกับมะนาวแล้วยิ่งเรา ทำยำซอยบางๆแบบนี้มันไม่มีเส้นเลยนะกัดแล้วกรอบจริงๆเพราะตัวตะไคร้เองก็กรอบและหอมอยู่แล้วก็ช่วยสนับสนุนความหอมของปลาทูมันของเราด้วยนะครับแล้วก็ความเค็มของปลาความหอมของตะไคร้เวลาเรากัดไปเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวมะนาวที่เราใส่แล้วก็ยังมีถั่วมีมันๆและมีความหอมจากมะพร้าวคั่วโอ้ ครบรสครับครบรสครบกลิ่นท่านผู้ชมครับลองไปทำดูแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีมันปลาทูมันแบบนี้ใช้ปลาอินทรีถังหรือปลาอินทรีที่ดองทั้งตัวเป็นปลาเค็มนะครับก็ได้เหมือนกันทอดให้เหลืองแล้วก็เอามายีใส่และยำแบบตะไคร้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเรียกว่าเอาไปใช้เอาไปลองทำกันดูนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆที่แฝงไว้อยู่ในนี้วิธีการหั่นวิธีการซอยนะวิธีการทอดปลาทูเห็นไหมครับมีเยอะแยะไปหมดเลยถ้าท่านผู้ชมสนใจเรื่องอาหารจะได้เทคนิคต่างๆเยอะไปหมดเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับหมดเวลาอีกแล้วนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับเสาร์อาทิตย์หน้าครับพบกันใหม่ 10 โมงเช้า YouTube กับ Facebook แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับท่านใดที่เขียนเรียกว่าคอมเมนต์อะไรมาเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเราช่วยตอบไม่ได้เดี๋ยวเขาก็กิ้งก้างมาถามผมครับแล้วก็ช่วยกันตอบให้ท่านผู้ชมได้เรียกว่าหายแคลงใจ หมดปัญหากับเรื่องอาหารนะครับดูยอดเชฟไทยบ่อยๆก็จะหมดปัญหาไปเองเหมือนกันครับเพราะเราบอกละเอียดหมดวันนี้เวลาหมดครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ